สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม หนึ่ง นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ coding นะคะอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าลูกศรนะคะ ลูกศรที่บอกทิศทางตรงนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะลูกนะ ลูกศรที่บอกทิศทางนะคะ ก็คืออ่ะถ้าสมมุติว่าหันไปทางขวาก็คือไปทางด้านขวานะคะ นี่คือไปขวานะอ่าขวา เขียนไม่สวย <laughs> เขียนยาก อันนี้ชี้ไปทางซ้ายก็คือ ไปด้านซ้ายเดินซ้ายนะคะ เดินซ้าย อันนี้บนขึ้นบนนะคะ ส่วนตัวนี้ลงล่างอ่าลงล่างนะ ลูกศรชี้ไปทิศทางไหนก็คือตัวเราเนี่ยต้องเดินไปทางนั้นนะคะ ในโจทย์ก็คือ ปั่นจักรยานไปหาคุณพ่อและไปรับทุกคนตามจุดต่างๆ เพื่อกลับบ้าน ทีนี้นักเรียนดูด้านล่างนะคะ คุณครูจะมีช่องไว้ให้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยลากเส้นดูก่อนนะคะ แล้วนักเรียนค่อยแทนด้วยตัวอักษรนะคะ สมมุติว่าอ่ะจะไปรับใครก่อน มานี่ก่อนปุ๊บอ่ะลากเส้นก่อนเลย ลากผ่านเลยค่ะนักเรียนไม่ต้องกลัวนะคะ ลากผ่าได้เลยนะคะ เวลานักเรียนทำส่งคุณครูเนี่ย นักเรียนจะลากผ่าได้เลยก็ได้ หรือว่าใครไม่ถนัดลากผ่าใครจะลากยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็คือได้หมดสำหรับขอให้มีส่งก็พอ อ่า ลง ตรงนี้ลง ลากผ่าไปเลยนักเรียน นักเรียนใช้กี่ช่อง คือตัวตัวลูกศรเนี่ย มันก็จะต้องเท่านั้นช่อง ถูกไหม เนี่ยลากลงมาเลย อย่างเงี้ยค่ะนักเรียน อ่า สมมุติว่า อ่า นักเรียนใช้ ช่องนี้หนึ่งช่อง นี้อีกหนึ่งช่อง ก็คือเดินขวานั่นเองนะคะ ตึบ ลงล่าง ตึส อ่า ผิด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  อ่า ลบก่อนนะ อ่า ลูกศรลงล่าง อ่ะ ชึด ชึด เนี่ยค่ะ ใส่ตามช่องนะคะ ให้ถูกต้อง โอเค นะคะ เสร็จแล้วพอนักเรียนใส่นักเรียนต้องลากให้ครบทุกคนนะ คุณครูไม่ทำให้หมดนะนะคะ ให้นักเรียนดูเองนะลูกนะ เสร็จแล้วนะคะ พอนักเรียนทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้นักเรียนเอาลูกศรนะคะ มาเขียนใส่ให้ตรงให้ถูกต้อง อย่างเช่นช่องแรกเนี่ยเราเดินขวา ขวาไปกี่ตัว ขวาสี่ เราก็ต้องใส่ตรงนี้ให้ได้สี่นะคะลูก เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะสี่ เสร็จแล้วที่อยู่ตรงนี้ก็คือลงล่าง นักเรียนก็ต้องใส่ลูกศรลงล่างด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือใส่จนครบอะค่ะ ว่าเราเดินกี่ตัวนะคะ แค่นั้นเอง สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ตั้งใจทำนะลูกนะ แล้วถ้าไม่ทำเนี่ย เราจะไม่มีเกรด คุณครูก็จะไม่สามารถให้เกรดนักเรียนได้ โอเคไหม สวัสดีค่ะ